สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพ
หนูชื่อเด็กหญิงมัสถางามทรัพย์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาเงินกอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงแพรวาพิมพ์ไทยสงฆ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนชุมชนบ้านแซร์ออ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานนักประดิษฐ์จิ๋วส่งเสริมการเกษตรและสิ่งแวดล้อม เรื่องแบบจำลองการปิดเปิดน้ำผ่านเครื่องมือ Electronic โดยใช้สัญญาณผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
หยุดปีใหม่ตั้งเก้าวัน ทำไมผักของเราถึงแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายแบบนี้เนี่ย งั้นเราลองไปปรึกษาครูกันดีไหม
ดีสิดีสิงั้นเราไปเถอะ ไป
คุณครูค่ะ พวกหนูหยุดปีใหม่ไปตั้งเก้าวัน ทำไมผักของพวกหนูมันแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายแบบนี้ล่ะคะ ว่าแต่ครูพอมีวิธีการไหมคะ
มีสิ มีสิ งั้นเรามาสร้างแบบจำลองการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติกัน
โอเคค่ะ แต่ว่าครูขาหนูอยากให้มันสั่งผ่านออนไลน์ได้อะค่ะ ครูมีวิธีไหมคะ
มีสิ มีสิ งั้นเราไปทำกันเลย เรามาดูวิธีการทำแบบจำลองกันค่ะ
ประกอบไปด้วยอะไรเหรอคะ
ประกอบไปด้วยหนึ่งแผงโซลาร์เซลล์
ว้าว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  แผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะ
แผงโซลาร์เซลล์มีหน้าที่รับแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในการสร้างไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ
โดยต้องผ่านอุปกรณ์ชิ้นที่สองคือ
คืออะไรเหรอคะ
solar charger เองค่ะ
solar charger มีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะ
solar charger มีหน้าที่นำกำลังไฟฟ้า จากแผงโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะยังมีอะไรอยู่นะ
มีสิมีสิอุปกรณ์ชิ้นที่สามคืออะไรเหรอคะ smart switch ค่ะ
smart switch มีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะ
smart switch คือสวิตช์ไฟที่สามารถสั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้พร้อมกันหลายจุด และยังสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ด้วยค่ะ
แต่เอ๊ะมันยังมีอุปกรณ์อะไรอีกนะ
มีสิ มีสิ อุปกรณ์ชิ้นที่สี่
คืออะไรเหรอคะ
ซิมการ์ด
ซิมการ์ดมีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะ
ซิมการ์ดที่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อควบคุมการปิดเปิดค่ะ
ว้าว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 
แต่เอ๊ะฉันคิดว่ามันมีอุปกรณ์สำคัญสำคัญอีกอย่างนี่นา
อ๋อ กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดมีหน้าที่ทำอะไรเหรอคะ
กล้องวงจรปิดมีไว้เพื่อดูการทำงานของระบบ
แบบจำลองการปิดเปิดน้ำผ่านเครื่องมือ Electronic โดยใช้สัญญาณผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ
จะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนก็ได้
สามารถสั่งปิดเปิดน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ